วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ small win นะครับ small win การชนะเล็กๆน้อยๆนะครับ ชื่อคลิปก็คือว่า small win ห้ามชินนะโว้ยคืออย่างนี้ครับเล่าให้ฟังคือผมเนี่ยเหมือนตอนนี้เหมือนมีลูก2คนนะครับ2คนนี้ลักษณะ nature ต่างกันมากเลยครับ Bearhouse คือเด็กดื้อดื้อมากปัญหาเยอะมากนะครับ พนักงานใน400คนปัญหาเยอะมากหน้าร้านชานมเด็กชงถูกชงผิดนะครับรายจ่ายก็เยอะเพราะคนเยอะใช่ไหมปัญหาก็เยอะไม่หมดเลยแล้วก็ก่อสร้างมีเรื่อง HR เรื่อง R&D เรื่องวัตถุดิบเรื่อง QC คืองานมันเยอะไปหมดเลยครับอันนี้คือ character ของลูก Bearhouse นะครับ แล้วก็ลูกอีกท่านหนึ่งก็คือลูกซันสุนะครับลูกซันสุเนี่ยก็จะเป็น ลูกที่เรียกว่าปัญหาน้อยแต่สร้างปัญหาทีนึงเนี่ยก้อนใหญ่นะก้อนโคตรใหญ่เช่นแบบ บริหารผิดทีนึงแบบ delay สักสัปดาห์นึงขาดทุน30ล้านอย่างเงี้ยแบบ มันก้อนใหญ่มากนะครับคือ ซันสุเนี่ยใช้คนน้อยนะครับใช้คนน้อยมากๆเลยช่วงที่บริษัทแบบขาย100ล้านใช้อยู่ประมาณ7คนนะครับซันสุใช้คนน้อยเลยตอนนี้ก็ใช้คนน้อยอยู่ประมาณ 20-30 คนนะครับเทียบกับ Bearhouse 400 คนอันนี้ก็คือ character ของลูกซันสุนะครับทีนี้เนี่ยผู้ช่วยผมเนี่ยก็โอ้โหล่าสุดเจอปัญหาซันสุใหญ่มากแล้วก็เราก็คุยกันว่าผู้ช่วยก็บอกว่าทำไมผมรู้สึกว่าผมสนุกกับการทำ Bearhouse จังวะพี่แบบมันขาดทุนนะ Bearhouse มันขาดทุนมันไม่ค่อยเห็นกำไรแล้วก็ปัญหาเยอะไปหมดแต่ว่าผมมีความสุขผู้ช่วยผมพูดนะผมก็บอกว่า ก็ Bearhouse มันมี small win ไง มันเต็มไปด้วย small win เต็มไปหมดเลยแบบมันแค่แบบ วันนี้ลูกค้าชมมาหนึ่งชมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น small win ที่ happy แล้วอะไรเงี้ย มันเต็มไปด้วย small win Bearhouse นะมันก็เลยแบบ ทีมมันก็เลยสนุกเวลาได้ solve ปัญหาแบบเล็กๆเล็กๆเล็กๆแต่มัน solve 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 อะไรเงี้ยมันก็เลยมี movement ด้านแบบ ด้าน improvement นะครับ ถ้าเป็นบริษัทใหญ่เขาจะเรียกศัพท์นี้ว่า continuous improvement Bearhouse มันมีเรื่อยๆนะแต่ซันสุเนี่ย เวลาเรา จะทำอะไรทีเนี่ยมันเหมือนแกะสลักหินนะครับก็เหมือนอุกกาบาตลูกใหญ่ที่แบบมีแกะสลักไปสู้กับอุกกาบาตซึ่งมันแบบซันสุมันโหดกว่าเยอะนะครับมันไม่ค่อยมี small win แต่ว่ามันให้ความปวดหัวที่น้อยกว่า character ต่างกันคนนึงพูดมากปัญหาเยอะแต่ปัญหาน้อยอีกคนนึงพูดน้อยๆแต่ปัญหาเยอะและปัญหาหนักมากนะครับปัญหาน้อยและปัญหาหนัก ก็มันก็เป็นเรื่องที่เราคุยกันแล้วก็แบบก็เพราะว่าเรา celebrate small win ได้เรื่อยๆเนอะวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันเรื่อง small win ว่าไอ้คำว่า small win เนี่ยมันคืออะไรนะครับsmall win เนี่ยมันคือฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า celebrate small win นะครับคือการแบบฉลองเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับหมายถึงว่า เป็นการฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็ได้ที่เกิดขึ้นระหว่างทางหรือกระบวนการทำงานหรือชีวิตประจำวันเรานะครับ หรือการให้ความสำคัญกับชัยชนะเล็กๆที่จะช่วยเพิ่มกำลังใจเราให้เราเดินหน้าต่อไปได้นะครับโดยไม่ต้องรอให้เกิดความสำเร็จใหญ่ๆก่อนจะถึงแบบไม่งั้นจะไม่รู้สึกดีอะไรเลยถ้าเราไม่ small win สักอย่างหนึ่งครับก็เหตุผลที่คุยเรื่องนี้ก็จริงๆมันผมเจอมากับตัวเองด้วยนะคือผมมีความเครียดอยู่ช่วงนึงเพราะว่าเดินทางไปไหนทีเนี่ยครับผมจะแบบโฟกัสกับเป้าหมายมากว่าเมื่อไหร่จะถึง ใช่ไหมฮะเราตั้งเป้าแล้วเมื่อไหร่เราจะถึงเมื่อไหร่เราจะได้สักที โดยที่ผมเนี่ยลืมมองหินข้างทางไปเลยนะครับว่าหินข้างทางมันสวยขนาดไหนหรือท้องฟ้าสวยขนาดไหนนะ เวลานั่งรถไฟผมก็จะพยายามหลับแม่งเมื่อไหร่จะถึงวะวิวต้นไม้สวยๆเจอกับท้องฟ้าสวยๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากที่เราได้เห็นภาพสวยๆงามๆระหว่างทางแล้วก็ได้กินไก่ย่างอร่อยๆบนรถไฟหรือว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ค้นพบว่าคนที่เวลาผมไปบรรยายเนี่ยก็จะมีน้องๆก็ อย่างที่ผมบอกนะว่าก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าเขาเอาตัวเองเนี่ยไปเทียบกับภาพของคน success นะ เราเห็นภาพใหญ่เราเห็นแต่คน success เต็มไปหมดเลยมันก็เป็นเรื่องของความเครียดที่ผมเจอมานะ สมัยเรียนเนี่ยผมเรียนผมก็จะแบบแม่งเมื่อไหร่จะจบวะเมื่อไหร่จะสอบเมื่อไหร่จะจบโปรเจกต์อะไรเงี้ยขี้เกียจเรียนละฉันอยากจะไปทำงานอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าลืมคิดไปนะครับว่าช่วงเรียนเนี่ยเป็นช่วงที่เรา happy สุดเพราะว่าเราไม่ต้องหาตังค์เองนะเราขอตังค์พ่อแม่นะครับ คือถ้าผมกลับไป appreciate ช่วงนั้นได้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะเสียดายที่ผมแบบมัวแต่มุ่งกับเป้าหมายมากเกินไปนะครับ จนลืม appreciate ว่าเฮ้ยระหว่างทางเนี่ยเรามีกิจกรรมให้ทำนะเรา กินฟรีอยู่ฟรีเราไม่ต้อง survival ในโลกแห่งความเป็นจริงนะเรา ก็อยู่หอแล้วก็มีสาวๆให้คุยเพียบเลยนะครับไม่ใช่ให้คุยหรอกให้มองนะครับก็มองผมก็สาวสวยเยอะนะครับธรรมศาสตร์นะก็มีสาวๆให้มองเยอะนะครับจะลืมมองสาวไปนะครับทั้งที่สาวเยอะมากเสียดายนะ ใครอยู่ในช่วงนึงแบบมหาลัยก็ควรจะมองหนุ่มๆสาวๆไว้บ้างนะครับคุยหลายๆคนนะผมใช้ศัพท์ว่าเทียบซัพพลายเออร์ โตมาเพิ่งจะเข้าใจนะครับผมแบบแม่งคนคุยหลายคนหลายใจเว้ยอะไรแกแต่ยุคนี้นะมันแบบเรื่ององุ่น Shine Muscat อยู่เจ้าเดียวอยู่ดีๆอย.แม่งประกาศว่า Shine Muscat มีสารพิษกูตายเลย <laughs> เทียบหลายๆซับนะครับแล้วก็องุ่น Shine Muscat ได้กลับมาขายแล้วเพราะว่าเราจริงๆเราคืนของไปแล้วก็ให้เขากลับไปตรวจนะแล้วก็เราก็ confirm ได้แล้วว่าเราไม่มีสารพิษตกค้างจริงๆเราเป็นไปตามกฎหมายแล้วเราต้องเทียบซัพพลายเออร์นะครับแชทบอกว่าสอนอะไรเนี่ย สอนอะไรนะฮะ <laughs> เรื่องของการ celebrate small win นะคือไลฟ์เนี่ยผมก็ไม่ได้คิดถึงเป้าหมายครับเฮ้ยแค่ไลฟ์เนี่ยมันมีอุปกรณ์ดีๆอย่าง Elgato ที่ได้มาจาก Mercular มันก็เท่แล้วนะครับรู้สึกดีมากๆแล้วทุกคนอย่าลืมการมองข้างทางนะครับอย่ามองแต่เป้าหมายนะก็เรามาดูกันบ้างนะครับว่าการ celebrate small win เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราหรือว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจยังไงนะครับไหนๆเราเป็นผู้ประกอบการนะเราก็ยกตัวอย่างเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่าเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันประมาณปีที่แล้วไหมปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีพรรคหลายๆพรรคเลยแล้วก็เป็นการเลือกตั้งที่ผมคิดว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยติดตามกันมาตลอดนะครับ ซึ่งในเวทีการเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีแบบมีคนที่มาจากวงการการเมืองโดยเฉพาะเลยคือเป็นแบบข้าราชการเป็นทหารแบบหนึ่งก็คือเป็นนักธุรกิจที่มาทำงานการเมืองอย่างเช่นคุณพิธาคุณธนาธรคุณเศรษฐานะครับ3คนนี้เป็นคนที่ผม ชื่นชอบนะแล้วผมก็ติดตามพวกเขาก็ อย่างน้อยเขาต้องมีความเก่งอย่างหนึ่งนะครับเขาถึงจะได้แบบเป็น CEO ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วก็มียอดขายเป็นพันเป็นหมื่นล้านได้นะครับ ก็ผมก็ลุ้นมากเลยว่า3คนนี้เนี่ยอยากให้ได้ <coughs> มาเป็นนายกดูนะครับเพราะเรา ห่างเหินจากการมีนายกที่มาจากภาคธุรกิจนานแล้วนะเราไม่คุยกันว่าเฮ้ยใครชอบก้าวไกลใครชอบนู่นนี่นั่นครับแต่ว่าอันนี้คือความเป็นจริงเลยพรรคก้าวไกลอ่ะสามารถกลายมาเป็นพรรคอันดับ1ได้ภายใน4ปีนะครับแบบเร็วมากๆแบบไม่กี่ปีพรรคก้าวไกลก็ขึ้นมาเป็นอันดับ1ได้แบบโอ้เร็วมากหนึ่งในนั้นคือการทำ branding นะครับ แล้วก็เรื่องของนโยบาย แล้วผมก็ได้เรียนรู้คำว่า small win จากนโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย นโยบาย small win จากพรรคก้าวไกลมันเป็นยังไงวะก็เหมือนมันจะมีงานหนึ่งนะครับที่คุณพิธาเนี่ยออกมาคุยเรื่องของนโยบาย100วันแรกก้าวไกลมันอะไรยังไงใช่ไหมครับจนกระทั่งเขามาพูดแผน100วันแรกเนี่ยผมก็เลยว่าโห ทำงานเป็นว่ะนี่100วันแรกนะครับ
ขั้นต่ำ
นี่นะฮะเปิดให้ดู
450 บาททำทันทีใน 100 วันแรกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกหลากหลาย
ทุกคนลองดูนะดูในแง่ marketing นะไม่ได้ดูในแง่การเมืองนะครับเขาเนี่ยแบ่งแผนออกมาเป็น100วันใช่ไหมฮะ100วัน1ปีแล้วก็4ปีมันคืออะไรครับแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเห็นไหมฮะนี่คือ วิธีคิดแบบนักธุรกิจนะครับการที่เขาโชว์นโยบาย100วันแรกเนี่ย
มาตรการโดยเฉพาะ
ผมไม่รู้หรอกครับว่านโยบาย100วันแรกของเขาเนี่ยมันจะทำ success ไหมนะครับแต่ว่ามันเป็นพรรคเดียวที่สามารถชูเรื่อง100วันแรกได้นะก็มันคือ small win เลยครับมันคือแบบเขาบอกว่าทันทีที่เขาเข้ามาเนี่ยภายใน100วันเนี่ยประเทศจะ win อะไรบ้างครับ1 2 3 4 5เฮ้ยซึ่งมันแบบมัน powerful อ่ะทุกคน small win มัน powerful มากเลยนะเว้ยอย่างน้อยอ่ะผมไม่รู้หรอกว่าระยะยาวเขาหมูหรือจ่านะแต่ ถ้าผมเป็นฐานเสียงเขาผมจะยิ่งมั่นใจเขาว่าเฮ้ยอย่างน้อยอ่ะเรามี small win นะเว้ย จากที่ประเทศเราที่ไม่มี win condition อะไรมานานมากๆแล้วอะ ในตอนนั้นถ้าเราเลือกพรรคก้าวไกลเราจะได้ small win อย่างน้อยก็100วันแรกนะครับเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะเล่นการเมืองอะไรยังไงนะครับ เนี่ยอันนี้มันเป็นวิธีคิดแบบนักธุรกิจนะครับซึ่งเป็นเคสที่น่าศึกษามากๆผมเนี่ย ศึกษาพรรคก้าวไกลจนแบบ พยายามจะเข้าใจว่าเขาทำการตลาดยังไงทำ branding ยังไงแล้วเอามาปรับมาใช้กับงานที่ตัวเองทำนะฮะเห็นไหมฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่มี small win ให้เราเห็นนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะอาจจะยังตัดสินใจไม่เลือกเขาก็ได้นะฮะแต่พอกางป้ายว่าอย่างน้อยเนี่ยเลือกเขาเนี่ยมันจะมี win อะไรให้เห็นอย่างน้อยเล็กๆเนี่ยจากที่เป็นแสงดำมืดมาเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้พรรคเขาน่าเชื่อถือมากแล้วก็ ประชาชนก็ hype มากๆนะครับพรรคก้าวไกลพรรคก้าวไกล hype มากนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างในภาคการเมืองที่นักธุรกิจมาทำนะครับมันดีมาก นะรวมถึง Small win ในชีวิตผมที่ผมทำนะ อันนี้ก็ดูเป็นเรื่องแบบดูเป็นเรื่องทั่วไปมากๆเลย แต่ว่าผมคิดว่ามันทำแล้วมันดีนะ อันนี้น่าจะแชร์ได้ทำ to do list อันนี้ก็คือ to do list ที่ผมทำเองเลยนะทำเองเลยก็นี่นะครับ ผมแบ่งมันออกมาเป็น 4 หัวข้อหลักใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือ สำคัญเร่งด่วนนะครับ พวกสำคัญเร่งด่วนนะ เตรียมเนื้อหาไลฟ์เรียบร้อย ติ๊กถูก นี่ได้ small win 1 อันนะฮะแล้วก็สำคัญแต่ว่าไม่เร่งด่วนนะครับ มีเรื่องอะไรบ้างนี่สำคัญเรื่องอุปกรณ์ไลฟ์เรียบร้อยแล้วได้แล้วนะครับ small win celebrate แล้วก็สำคัญแต่ not important นะครับ เร่งด่วนแต่ไม่สำคัญเร่งด่วนแต่ไม่ได้สำคัญมากนะต้องบอกว่าเร่งด่วนแต่ไม่ได้สำคัญมากนะครับ แล้วก็มีอะไรไม่สำคัญไม่เร่งด่วนนะครับทำง่ายๆอย่างนี้แหละ to do list เนี่ยเป็นตัวอย่างของ small win มากๆนะครับที่ทำให้แบบคือการได้ติ๊กถูกอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้เราแบบได้ success ในบางเรื่องนะครับ ก็เป็นแอปทำงานนะครับ จริงๆทำงานสำหรับองค์กรนะอาจจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับคนทั่วไปเท่าไหร่นะแอป Lark เนี่ยครับ จริงๆแล้ว to do list เนี่ยเราเตือนความจำตัวเองแล้วเนี่ยเขาจะมีไว้เพื่อ celebrate small win อะไรพวกนี้แหละครับ การที่เราได้ติ๊กถูกสัก 3-4 ข้อต่อวันว่าแบบรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะ รู้สึกว่าเอ้ยอย่างน้อยอะชีวิตฉันก็มีอะไรที่แบบเอออย่างน้อยฉันมีอะไรดีๆในวันนี้นะครับ เคยฟังคำกล่าวหนึ่งเขาบอกว่าถ้าอยากจะยิ่งใหญ่นะ ตื่นมาต้องเริ่มจากการเก็บที่นอนนะครับ <laughs> เพราะอะไรครับเพราะเก็บที่นอนก็คือการ small win เหมือนกันนะครับ หรือจริงๆ เราชมตัวเองก็ได้นะ มันก็คือการ celebrate small win เหมือนกันนะครับ ชมตัวเองทุกวันชมไปชมไปชมไป มันก็จะทำให้เรารู้สึกสวยขึ้นจริง ๆ นะ อันนี้มันเป็นจิตวิทยานะ แล้วก็รวมถึงการที่เรากินอาหารอร่อย เราถ่ายรูปเราแชร์ลง IG อย่างเงี้ยมันก็คือการ celebrate small win ในชีวิตเราเหมือนกัน นะครับ ลองคิดดูว่า ถ้าสมมติว่าเราเอาแต่คิดเรื่องแบบประสบความสำเร็จ ฉันจะต้อง100 ล้านฉันต้อง100 ล้านฉันต้อง100 ล้าน คิดวนอยู่ในหัว กินข้าวก็แม่ง100 ล้าน100 ล้าน100 ล้าน เดินทางก็แม่ง100 ล้าน100 ล้านทำยังไงดีว่า ไม่เคยมองเลยว่าอาหารจานเนี้ยอร่อยขนาดไหน ไม่เคยขอบคุณชีวิตเลยว่าเรามีครอบครัวที่ดีขนาดไหน ไม่เคยแบบมองออกไปว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนฝูงที่ดีขนาดไหนนึกภาพออกไหม เวลามันก็จะเสียไปกับการแบบทนทุกข์ทรมานมากๆกับการเดินทางว่าเมื่อไหร่เราจะถึง100 ล้านใช่ไหมครับ small win เนี่ยช่วยทำให้เราอย่างน้อยได้กลับมาทบทวนตัวเองนะแล้วก็กลับมามีความสุข ในทุกๆวันได้นะครับ เคยเจอ short ของต่างชาติเขาก็แนะนำให้ทำ to do list นะแชทบอกนะ มันช่วยได้เยอะสำหรับคนที่สมาธิสั้นหรือโฟกัสอะไรลำบากนะครับ จริงๆ short list to do list เนี่ยมันช่วยทำให้เราจำได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆ เบื้องหลังของมันเนี่ยมันคือการ celebrate small win ครับ มันคือการทำให้เราภาคภูมิใจตัวเองนะว่าเราทำอะไรบางอย่างเสร็จ ทีนี้มาใช้กับชีวิตจริง อุตสาหกรรมธุรกิจเนี่ยนอกจากการเมืองเนี่ยธุรกิจทำอะไรกับคำว่า small win บ้างนะครับ ผมจะยกเคสสำคัญที่ผมประสบพบเจอกับตัวเองเลย ก็คืออุตสาหกรรมเกม นะครับ อุตสาหกรรมเกมนี่แหละ ที่ใช้ small win ได้อย่างคุ้มค่ามากนะครับ มันคืออะไรฮะ Daily Login ครับทุกคน มันคือ Daily Login เว้ย ทุกคนเข้าใจปะมีใครสักคนเดินเข้าบ้านคุณ คุณแจกรางวัลให้คนที่เดินเข้าบ้านคุณ มันดูเป็นเรื่องที่แบบ เฮ้ย มันดู มันไม่ make sense ตรงไหนวะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันทำให้เรารู้สึกเสพติดเว้ย มันแบบ มันได้ small win อย่างน้อยเข้ามาในเกมนี้ เข้ามาเป็นเซนเซแป๊บหนึ่งก็ได้เพชร อย่างน้อยก็ 20-30 อันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่คือเกมนะครับ ซึ่งผมสังเกตกับตัวเองแล้วว่าต้องบอกว่าเกมบริษัทจีนอย่าง Genshin Impact เนี่ยทำเรื่องพวกนี้ได้ดีมากนะครับ Daily Login นะ นอกจาก Daily Login เขาทำอะไรอีกครับ Achievement ครับ นี่ Achievement โง่ๆอย่างแค่แบบเดินไปตีมอนได้ 5 ตัว แม่งได้ของรางวัล หรือโง่ๆเลยเก็บดอกไม้ 10 ดอก ได้ของ นึกภาพออกไหมคือกูแค่เก็บดอกไม้ เดินเข้าไปกดปุ่มเก็บดอกไม้ บางทีเป็น auto ด้วยซ้ำอ่ะ เกมมันให้ของรางวัลเราอ่ะทุกคน โคตรดีอ่ะ อย่าง Blue Archive ที่ผมเล่นเนี่ย มันแบบกู login กูได้ของ กูเข้าคาเฟ่ไปทักทายนักเรียน นักเรียนก็ส่งหัวใจให้ผมอีก แล้วบอกรักผมด้วยขอบคุณอาริกาโตะเซนเซโอ้โหแบบโอ้สุดยอด small win เต็มไปหมดเลยนะฮะตีบอสตีพลาดแม่งกูก็ได้ของรางวัลลงด่านของไอทง item แม่งก็ลงขนาดเกลือยังได้ของรางวัลเล็กๆน้อยๆอ่ะกดกาชาแม่งได้เกลือ ได้เกลือแต่ได้ point เว้ยได้ point เอามาทำอะไร เอามาแลกนักเรียนอีก เนี่ยคืออุตสาหกรรมเกมที่ใช้ small win ได้ดีมากๆนะครับ มันทำให้เราติดกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่า ผมก็เริ่มจะเป็นภัยสังคมแล้วเริ่มจะลงลึกลงไปมากๆ ต้องเตือนสติตัวเองว่า เฮ้ยอันนี้มันเทคนิคนะเว้ย มันคือ small win นะเว้ย มันคือแบบเทคนิคที่ผู้พัฒนาเกมเขาใช้หลอกล่อเรา กลับมา มีเกมหนึ่งที่แม่งไม่ใช้ small win อะไรเลย นั่นก็คือ Dota 2 นะครับ ไม่มี small win อะไรเลย ผมเข้าเกมไปเนี่ย มันเป็นหน้าแบบมีแต่เพลงที่ฮึกเหิม อยากจะตีกับชาวบ้านเขานะครับ เข้า Dota ฮึกเหิมแบบ รู้สึกว่ามีใครสักคนกำลังจะอยากจะฆ่าเราตลอดเวลานะครับ ไม่มีของรางวัลอะไรให้นะครับ เล่นเล่น rank เนี่ย เล่นแพ้แม่งโดนลงโทษเว้ยโดนลด rank เล่นชนะก็ได้เพิ่ม คือแบบถ้าคุณกากตามชาวบ้านเขาไม่ทัน คุณก็จะโดนตบรางวัลด้วยกันตราหน้าว่ามึงมัน rank กาก <laughs> เล่นชนะก็แบบอ่ะได้ rank สูง คือมันเป็นเกมแห่งความ survival แห่งความอยู่รอดอะคือเล่นไปก็ยิ่งหัวร้อน หัวร้อนก็เกมก็ไม่เคยให้ small win อะไรจนสุดท้ายผมบอกว่า กูไม่เล่นแล้ว Dota เนี่ยยิ่งเล่นแล้วประสาทยิ่งแดกครับประสาทเสียนะผมไม่เล่นแล้วครับ ยิ่งเล่นก็ยากนะครับ นี่ไม่ใช่เกม นี่ไม่ใช่ช่วงระบายนะครับ แต่อยากให้เข้าใจว่าวงการเกมที่ดีกับไม่ดีมันเป็นยังไงนะครับ โอเค มีไอเทมใหม่เข้ามาสมมติเขาอัพ patch ใช่ไหมครับ เขาจะเปิดมาด้วยการแบบว่าเขามีแพ็คให้เติม ตึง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 ใช่ไหม Dota 2 อัพ patch มีแพ็คให้เติมมันเต็มหมดเลย ทุกอย่าง ทุกอย่างแบบคุณเหมือนอยู่เฉยๆแล้วทุกอย่างก็ถาโถมมาว่า มาจ่ายเงินกูสิมาจ่ายเงินกูสิอยากได้ของก็มาจ่ายเงินกูสิมาจ่ายเงินกูสิมาจ่ายเงินกูสิต่างกับเกม Blue Archive ที่ผมเล่นนะครับอัพ patch ปุ๊บแม่งแจกของเว้ยแต่แจกน้อยๆแจกเรื่อยๆแจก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 เฮ้ยเฮ้ยกาชาเกลือไม่เป็นไรมีของรางวัลให้แจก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  small win เต็มไปหมดเลยจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยกู free to play กูก็อยู่ได้ แต่ว่า เสพติดกับความ small win นะครับ ก็เลยแบบอยากจะเติมขึ้นเรื่อยๆ นึกภาพออกไหมฮะ mindset ที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้คืออุตสาหกรรมเกมที่ดีกับไม่ดีนะครับ Genshin Impact คือตัวอย่างที่ดีมาก Honkai Star Rail คือตัวอย่างที่ดีมาก เขามาทุกทางฮะทุกอย่างที่เขาจะแจกคุณได้ เขาจะพยายามจะทำให้คุณรู้สึกดี นะไม่ว่าคุณจะกากแค่ไหนคุณก็จะได้ของรางวัลที่ดีนะมันคือการ celebrate art of celebrate small win นะทุกคนแชทบอกพี่ก็เป็นเซนเซสินะ <laughs> ก็ช่วงนี้ก็เป็นเซนเซนะครับ โอเคmistake ของคำว่า small win บ้างนะครับ คือผมเนี่ยพยายามจะทำ celebrate small win ด้วยการแบบทำ Notion เว้ย เออ คือผมแบบเคยบ้า productive อยู่ช่วงหนึ่งแบบฉันจะต้อง productive ฉันจะต้องแบบไปหาไว้อะไรที่เกี่ยวกับความ productive ใช่ไหมครับ ทุกคนรู้จัก Notion ไหมฮะ Notion พวกแบบเว็บสำหรับมันคือแอปสำหรับคน productive เลยครับ ผมอะทำ Notion นะ แล้วก็นี่ Notion นะฮะ เห็นไหมฮะ ดูน่ารักนะครับ แต่ว่ามันสามารถแบบเขียนโค้ดเขียนแบบเขียนนู่นนี่นั่นแบบทำ database นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะ มันดูทำได้หมดทุกอย่างเลย ซึ่งจริงๆ ผมต้องการแค่ small win เว้ย แต่ว่าผมอะบ้า productive ใช่ไหมผมก็จะเสียเวลาศึกษากับอีนี่มาเป็นเดือนเลยครับ ศึกษาเยอะมากนะครับ Notion นะใช้เวลาศึกษาเยอะมาก ยิ่งทำแล้วก็ยิ่งต้องเขียนเยอะนะครับ สุดท้าย ผมก็รู้สึกว่าเชื่อมันเกินไปละ มันผิดวัตถุประสงค์แล้วนะฮะ ผมก็เลยบอกว่า กูไม่ทำแหละ กูทำ to do list แบบง่ายๆนี่แหละ ใช้กระดาษ Post-it เขียนแล้วก็ติ๊กถูก เออ แม่งรู้สึกดีกับชีวิต มาก ๆ เลย <laughs> ดีกว่ามาทำ ไอ้พวก calendar กูจะบ้า เหนื่อยกับงานแล้วยังมาทำอันนี้อีกนะครับ <laughs> มันเยอะมากอะทุกคน เออ แต่ว่าตอนนี้ บริษัทผมก็ใช้ Notion นะ ในการแบบทำ Database นะครับ ก็อย่างน้อยการศึกษา Notion มันก็ได้ Database สำหรับ R&D นะครับ แล้วก็ได้ Database สำหรับหลาย ๆ ทีมที่ผมใช้ทำนะ Marketing ก็ใช้ Notion นะครับ พยายามจะย้ายละจะเลิกใช้ Notion แล้วเพราะมันยุ่งยากไปนะ มันโหดเกิน มันบ้า productive เกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ใครที่อยากทำ Celebrate Small Win ก็ start small นะครับ Mistake ของคนส่วนมากคือไม่ start small start แบบว่า productive ฟัง podcast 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 ฟัง The Standard โอ้โห มัน Digital Disrupting โลกเทรนด์ 25 framework สุดยอดแห่งความนะมันจะหลุดคอนเซปต์ small win นะครับ mistake ของหลายๆคนก็คือ start เนี่ยอยาก celebrate เนี่ยต้อง start small small อีกเรื่องหนึ่งความล้มเหลวก็ถือว่าเป็น small win นะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่า เฮ้ย ความ win ของฉันเนี่ยมันต้อง win เท่านั้นใช่ไหม แต่ความล้มเหลวมันก็ถือเป็น small win เหมือน growth mindset คลิปที่แล้วที่ผมพูดไปนะครับ เป็นไปได้ลองก่อนผิดพลาดค่อยเรียนรู้ ใช่ไหมฮะ ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย วันนี้อย่างน้อยเราจะไม่ทำมันอีก มันก็คือ small win เลย มันคือกับความผิดพลาดก็คือ small win เล็กๆนะครับ จะหาร้านซุกี้ที่อร่อยๆนะครับ เราไปลองกินร้านซุกี้ร้านใหม่ที่เปิดใหม่ แล้วเราก็fail ว่าแบบแม่งมันไม่ได้อร่อยกับเท่ากับราคาที่เราคิดว่ะ อ่ะ อย่างน้อยอันนี้ก็คือ small win ในชีวิตเรานะที่แบบอย่างน้อยฉันได้เก็บเลเวลไง ก็ไปตี monster ที่ตียากเนี่ยก็ไปตีได้ตี monster แต่อย่างน้อยก็ได้ EXP ไง อันนี้ก็คือเป็น small win ที่สามารถ celebrate ได้นะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะมองว่า เฮ้ย พี่ celebrate small win เนี่ยมันต้องแบบมันต้องยิ่งใหญ่ไหมวะมันจะต้องแบบอ่ะอย่างผมอย่างเงี้ยทำงานบริหารใช่ไหมเซลล์ทำยอดได้ เราต้องจ่ายค่าคอมให้เซลล์ เราต้องมีการแบบมอบเหรียญเกียรติยศ small win มันง่ายกว่านั้นเว้ยมันแค่แบบเก่งมาก แค่นี้ก็คือว่าเป็น small win แล้วเว้ยหรือทีมเสนอไอเดียดีๆมาเราก็แบบสุดยอดมากแกอะไรเงี้ยมันก็คือ celebrate small win มันไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้เสนอไอเดียมางั้นเดี๋ยวกูแบบจะจ่ายโบนัสมึงเพิ่ม 2-3 เดือนเดี๋ยวจะต้องอย่างเงี้ยอันนี้เรียกไม่ small นะครับนี่เรื่องเรียกเรื่องใหญ่นะครับข้อสุดท้ายเป็น mistake เกี่ยวกับการ celebrate small win นะครับก็คือการผมเรียกมันว่าเสพติดความเล็กแล้วกันอาจจะไม่ใช่เล็กแบบนั้นนะครับมันคือเสพติดความ small บางทีเราเนี่ยเรา celebrate small win จนเราแบบเราอยู่กับความเล็กๆ เราลืมมองเป้าหมายใหญ่นะครับ เราล้างจานอุ้ยฉันก็เก่งละจนเราลืมตั้งเป้าหมายไว้ว่าเอาแล้วชีวิตกูต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกวะอะไรเงี้ยก็อย่าผมก็คิดว่าอะไรที่มัน balance นะมันเป็นสิ่งที่ดีสุดนะครับเออผมมีนะ ผมมีช่วงหนึ่งที่ผมว่าเสพติด small win จนลืมแบบตั้งเป้าหมายไป คือแบบกินข้าวก็อร่อยแล้วอะจนลืมตั้งเป้าหมายไปว่าเฮ้ยเรามีพนักงานให้ดูแลนะเว้ยเรามีความคาดหวังจากคนที่ดูแล คนที่เราดูแลว่าแบบ เราต้องจ่ายโบนัสให้พวกเขานะ เราต้องคิด career path ให้พวกเขานะ balance balance นะครับ จะดีที่สุดก็จบเรื่องของ small win นะครับ